องค์หลวงปู่ไม วัดป่าภูเขาหลวง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ท่านเป็นลูกศิษย์สายพระอุปคุต อีกรูปหนึ่ง ที่ยังดำรงธาตุขันธ์ในปัจจุบันนี้ หลวงปู่เคยเมตตาเล่าว่า ตอนเทศนาว่า คืนหนึ่ง เราเดินจงกรมอยู่ พอจิตมันรวม เราเลยไปยืนสงบนิ่งอยู่ เลยนิมิตเห็นพระอาจารย์ ท่านมาโปรด ตอนนั้นปรากฏภาพพระเถระมาปรากฏกาย ยืนลอยเด่นรัศมีสว่างจ้าอยู่ ประมาณยอดต้นไม้ที่เราเดินอยู่นั้น เราเดินจงกรมอยู่ ท่านบอกว่า เราคือพระอุปคุต เรามาอนุโมทนากับเธอ เพราะเธอเคยเป็นลูกศิษย์เราในอดีตสมัยพุทธกาล ท่านบอกว่า เราเป็นห่วงเธอ เพราะในสมัยนั้น เธอยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ เธอเกิดเป็นไข้มาลาเรีย ในช่วงนั้นกำลังเดินธุดงค์จะไปถึงที่พัก ห่างที่พักเดินไปยังไม่ถึงที่พัก อีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็จะถึงแล้ว จากนั้นคิดว่าสามทุ่มจะเดินไปถึง ตอนนั้นน่าจะเป็นบ่ายสี่โมงเย็นแล้ว ทางที่จะเดินถึงนะอีกสามสิบกิโล เดินไปถึงครึ่งทางนะ ไข้มาลาเรียมันขึ้น เราก็เป็นเณรน้อย ทั้งพายบาตร แบกกลด หิ้วกาน้ำนี่เดินนำหน้า ท่านให้เดินนำหน้า คล้ายๆว่าคุมเราไป ท่านก็รู้ว่าเราเป็นไข้ขึ้นหนักอยู่ แล้วต้องเดินทางไปด้วยกัน บังเอิญไข้มันขึ้นสูง หลวงปู่ก็เลยชัก ชักแล้วขามันงอขึ้นมา มันล้มขมำ ชักกระเดวกระเดว วนไปวนมาอยู่บนพื้นดิน ท่านองค์อุปคุตท่านก็ยืนอยู่ ยืนอยู่นั้นจะก้มลงไปอุ้มเรา ในภาพที่หลวงปู่เห็นในนิมิต ในขณะที่ท่านกำลังเล่าอยู่นะ ท่านเล่าอยู่ข้างบน ลอยอยู่บนอากาศ ภาพที่เราเห็นในประเทศอินเดีย ก็เป็นไปตามที่ท่านเล่าทุกอย่าง นี่แหละจิตใจที่ผูกพันกับพระอุปคุต จึงได้สร้างพระอุปคุตขึ้นมา แต่ว่าพระอุปคุตนี้เป็นผู้ที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาในยุคต่อมา ในช่วงที่พระเจ้าอโศกมหาราช ฟื้นฟูพระพุทธศาสนามานี้ และก่อนที่พระเจ้าอโศกมหาราชจะฟื้นฟูพระพุทธศาสนานั้น ก่อนนั้น ตัวเองได้เล่าว่า ได้ไปล่าอาณานิคมไปหลายประเทศจนไปถึงตาลีบัน ไปเจาะภูเขาสร้างพระพุทธรูปตาลีบัน แล้วก็ไปสร้างถ้ำอชันตา สร้างโบสถ์วิหาร สร้างศาลาการประเรียน หอประชุมใหญ่ สร้างเจดีย์อะไรทั่วโลกในครั้งนั้น นี่คือพระเจ้าอโศกมหาราชท่านสร้าง ทำไมถึงไปสร้างอย่างนั้น เพราะพระเจ้าอโศกเล่าว่า ระลึกได้ว่าได้ไปล่าอาณานิคม ในสมัยนั้นเหยียบเลือดคนที่ท่วมหลังเท้า ฆ่าคนตาย ใครไม่มาสวามิภักดิ์ ตัดคอทิ้งเลย เพราะฉะนั้น เมื่อสงครามสงบลงไปแล้ว ยึดประเทศชาติได้หมดแล้ว ก็มานึกได้ว่า เอ๋ เราฆ่าคนมากมายอย่างนี้ เราจะไม่มีบาปกรรมเหรอ แล้วเราจะทำยังไง นอกจากพระพุทธศาสนานี้ ก็ไม่มีอย่างอื่น ถึงมันจะแก้กรรมไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราจะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา เป็นการสร้างวัดวาอาราม แต่ที่พระเจ้าอโศกมหาราชจะสร้าง เป็นพระมหาเจดีย์ สร้างขึ้นมาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า พญามารเป็นตัวที่ร้ายที่สุดในสมัยนั้น พญามารนี้ คอยจะเบียดเบียนพระพุทธศาสนา ไม่ให้ศาสนาเจริญขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้น พระเจ้าอโศก สร้างอาคารขึ้นมาใกล้จะเสร็จแล้ว พญามารก็จะไล่คาถาร่ายมนต์เป็นพายุหมุน พระมหาเจดีย์ม้วนลงกับพื้นดินราบ สลายสูญไปหมด เหมือนกับสึนามิที่เกิดที่บ้านเราเป็นอย่างนั้น พังลงอย่างนั้นเลย ทำอยู่เจ็ดปียังไม่ได้ขึ้นสักอันเลย ทำที่ไหนก็ไม่ขึ้น ขึ้นมาก็ถูกพญามารทำลาย หลังจากนั้นพระเจ้าอโศกก็ท้อใจ เอ๊ะ จะทำยังไง แล้วก็ไปปรึกษาพราหมณ์ปุโรหิตทั้งหลาย พราหมณ์ปุโรหิตทั้งหลายก็เล่าให้พระเจ้าอโศกฟังว่า มีพระสำคัญอยู่รูปหนึ่ง ตามชนบทชายแดนประเทศ พระเจ้าอโศกท่านจึงถามว่า ท่านชื่ออะไร พราหมณ์ปุโรหิตจึงตอบว่า ชื่อพระอุปคุต ท่านผู้นี้เป็นผู้มีบุญญาบารมีมาก ถ้าพระองค์นี้มาช่วยงานของพระราชา ก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้น พระเจ้าอโศกจึงให้คนไปนิมนต์พระอุปคุตมา พอไปนิมนต์พระอุปคุต ก็มาเห็นเหตุการณ์ก็เลยว่า เราจะช่วยเหลือ พระอุปคุตก็รับปากกับพระอโศกมหาราช ทีนี้ พอจะสร้างวิหาร เจดีย์อยู่ที่ไหน พระอุปคุตจะไปนั่งกำหนดจิต พอสร้างกำลังจะเสร็จ พายุมันก็มาแล้ว สีดำ สีแดง หมุนตึงตึงตังตัง ฟ้าร้องสนั่นมาแล้ว พระอุปคุตก็กำหนดจิตดู ก็เห็นพญามารกำลังไล่มนอยู่ พระอุปคุตก็กำหนดจิตจับพญามารเลย ไล่มนไปจับพญามาร พอจับพญามาร ฤทธิ์ของพญามารก็หมด พายุก็สงบลงไป พระอุปคุตก็เสกหนังหมาเน่า มามัดพญามารใส่ภูเขานะ ภูเขาหินนะ มัดใส่เลย มัดไว้เจ็ดปี เจ็ดเดือน กับเจ็ดวัน จนสร้างวัดวาศาสนาสำเร็จ พระอุปคุตก็จะมาปล่อย พญามารก็รู้ว่าสร้างเสร็จหมดแล้ว พญามารก็ถามมาว่า ท่านอาจารย์ ทำไมยังไม่ปล่อย ทำไมไม่รักษาสัญญา พระอุปคุตจึงตอบว่า เออ เราจะปล่อยอยู่ เสร็จแล้วเราก็รู้ว่าเสร็จ แต่ก่อนที่เราจะปล่อยนี้ ต้องรับไตรสรณคมเสียก่อน ถ้าไม่รับพระไตรสรณคม เราจะไม่ปล่อยไปอันเด็ดขาด จะมัดให้ตายอยู่อย่างนี้ พญามารกลัวตาย ก็เลยรับพระไตรสรณคม รักษาอุโบสถศีลตลอดชีวิต รับพระไตรสรณคมนั่นก็คือ นับถือพระพุทธเจ้า จะเป็นปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เชื่อฟังพระอรหันต์ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น ยุคพระศรีอริยเมตไตร พญามารจึงไม่มานิมนต์พระศรีอริยเมตไตร เข้าสู่ปรินิพพานแล้วนะ เมื่อครั้งสมัยพระพุทธกาล พญามารตนนี้แหละ เคยมานิมนต์ให้พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน เข้าสู่ปรินิพพาน และยกกองทัพมารทั้งหลาย มาเพื่อแย่งชิงบัลลังก์ของพระพุทธองค์ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อบารมีของพระองค์ไป โดยมีพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีขึ้นมาเป็นพยานในบารมีของพระพุทธองค์ เคยสั่งสมบารมีมาทุกภพทุกชาติ จนมาสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในปัจจุบัน โดยพระแม่ธรณี ก็แสดงบีบมวยผมปล่อยกระแสทานบุญบารมีของพระพุทธเจ้า ไหลมาท่วมกองทัพพญามารจนพ่ายแพ้หนีไปในที่สุด และกลายเป็นตำนานพระแม่ธรณีบีบมวยผมมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น ยุคพระศรีอริยเมตไตร จะมีอายุถึง แปดหมื่น ปีเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดา พวกเรานี่ จะมีอายุถึง แปดหมื่น ปี ทำไมถึงอายุยืนแท้ มันจะไม่ล้นโลกเหรอ จะล้นโลกยังไง ใครเกิดขึ้นมาก็ตัดกิเลสออกแล้ว ไม่มีคู่ครองกันแล้ว เป็นหมันกันแล้ว มีเท่าไหร่ก็มีเท่านั้น จบเลยว่างั้น ไม่มีพญามารมานิมนต์ให้ปรินิพพาน ทุกคนที่อยู่ที่นี้เป็นพระอรหันต์ อยู่ที่ไหนก็เสมอเดิมก็เป็นอย่างนั้น นี่ฤทธิ์ของพระอุปคุต อยู่ในซองนี้เด้อ อันนี้ ป้องกันภูตผีปีศาจได้ หลวงปู่รับรองคุณภาพนะ